ฮ้ยตัวใหญ่มาแล้ว โอ้ย
โอ้ยมาไงเนี่ย
<laughs> เฮ้ย
มาไง
เลเซอร์โอ้ยโอ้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 เก็บกล่องเก็บกล่อง
อะไร ไอเดี๋ยวกูไม่มีฮิว โอ้ยต้องเก็บเก็บกองเก็บกองยังไงล่ะไปแล้วอืมอืมอืม
เก็บกล่อง
เก็บ checkpoint checkpoint มีตรงไหนบ้างนี่ตรงนี้หนึ่ง กูจำได้กูจำได้โอ้ยโอ้ย
มาแล้ว ปิดตู้ปิดตู้ปิดตู้
มีสามทีเหรอ เฮ้ยกูอยู่ไหนเนี่ยกูไปไหนไม่ทัน
กองกองกอง
เฮ้ยกล่องนี้ไม่ได้ ไกลไป อ่า
มาเลย
แตกแล้วแบบนี้เสียงมันมันอยู่ใกล้กูมากอ้า
ล้าง
เก็บกล่องเอือ
เออ
กูไม่รู้ว่าบอสมันมาทางนี้เว้ย โคตรเหี้ย
ไอ้ยาวอ่ะ เออ